สวัสดีครับผมต้อมไก่ต่อไก่ปลานกกระทาทุ่งนะครับผมวันนี้ก็มาสอนทำซิงครับซิงนกกระทานะครับที่ผมใช้นะครับหลักๆจะมีตะข่ายครับมีคันซิงนะครับคันซิงคันซิงวันนี้ที่ผมเอามา่าทาให้ดูนะครับจะเป็นคันเหล็กนะครับเหล็กเอาเหล็กอะไรนะครับก็เป็นเหล็กคันล่มแม่ค้าครับคันล่มสนามนันนะครับความยาวก็เอาสุดๆเลยครับเอายาวๆเลยครับ อของผมตัวนี้ที่เอามาวันนี้มันยาวอยู่ร้อยยี่สิบเซนครับร้อยยี่สิบเซนมันเป็นคันล่มที่กว้างสี่สิบแปดนิ้วครับเพราะว่ามันได้ตัดหัวท้ายออกนิดนึงที่มันเป็นรูครับประมาณนี้นะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับหาตัวนี้ไว้เลยครับคันล่มแม่ค้านี่นะครับชุดหนึ่งมีสิบแปดอันให้พี่น้องชุดเดียวก็เหลือเฟือแลวครับต่อมามีอะไรบ้างครบขี้เรื่อยครับ แล้วก็หัวน็อตเบอร์สิบเบอร์แปดนะครับถ้าขี้เลื่อยไม่มีนะครับบางคนหายขี้เลื่อยไม่มีหายยากเอาผงซักฟอกเลยครับผงซักฟอกนี่แข็งมากเลยนะครับพี่น้องหายเห็นอย่างแบบนั้นนะครับถ้าใช้ผงซักฟอกแทนขี้เลื่อยนะครับเวลามันโดนกาวร้อนปุ๊บผงซักฟอกมันจะแข็งตัวครับสุดยอดเลยเลยครับดีเลยแล้วแล้วก็กาวร้อนครับตะข่ายแล้วก็เชือกนะครับเชือกลาว แบบนี้ครับอ่าช็คแล้วนี่เบอร์สามสิบหกนะครับที่ผมใช้มันจะไม่ไม่อ่อนแบบนี้นะครับถ้าเราซื้อมาสีดำเนี่ยครับมันจะแข็งแข็งผมเลือกใช้สีดำเพราะว่ามันเหนียวดีครับแต่ว่ามันจะแข็งเราต้องเอามาแช่กับน้ำมันเบนซินนครับพวกแก๊กสโออะไรพวกนี้ครับประมาณครึ่งชั่วโมงครับเสร็จแล้วก็ซักมันก็จะได้อ่อนๆครับถ้าเราไม่ แช่น้ามันนะครับมันจะแข็งแล้วมันจะรูปยากครับถ้าเราใช้สีขาวนะครับที่มันเป็นไนลอนสีขาวลื่นๆนะครับเรามาใช้เชือกมันชอบแตกครับพี่น้องแล้วมันฟูฟูเลยเนี่ยมันมันก็จะขาดง่ายครับอ่ะเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับก่อนอื่นเรามาดูตะข่ายกันเลยครับตะข่ายของผมนะครับตัวนี้ตาหนึ่งนะครับตาหนึ่งมันก็จะสองช่องเนาะ สองช่องตาข่ายของผมนะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับเก้าเส้นครับเห็นน่าจะเห็นนะครับตรงนี้สองช่องครับมันจะเป็นหนึ่งตาครับแต่เวลาเข่าสารเนี่ยเขาจะนับเป็นช่องเลยครับตรงนี้ครับหนึ่งสองครับสามครับสิงตัวนี้จะยาวสิบแปดตาครับยาวสุดนะครับ ยาวสิบแปดตากว้างสิบสี่ตาครับแล้วก็ความยาวโดวยรวมของซิงครับอยู่ที่แปดสิบเซนให้พี่น้องนะอ่าความยาวโดวยรวมของตาไายครับอยู่ที่แปดสิบเซนโดยประมาณนะครับอาจจะมีอ่ายาวกว่าบ้างสั้างกว่าบ้างนิดหน่อยก็ประมาณเอาครับหูจะเป็นหูเหล็กนะครับอ่าหูเหล็กลุงเขาใส่ หูได้สวยเลยครับแข็งดีไม่แตกไม่ฟูครับโอเคก่อนอื่นก็เอาเหล็กเหล็กคันล้มลนะครับเอามาถอดกิบออกให้หมดให้มันเป็นเหล็กเส้นแบบนี้เลยครับอ่าที่ผมใช้เป็นเหล็กเพราะว่าเวลาเราเจอดินแข็งเนะี่ยเราปักปักได้ครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่เข้านะครับเข้าเลยลเวลามันงอครับ มันจะงอเหมือนเหมือนตัวนี้เลยครับมันจะดึงตาข่ายให้ตึงครับตาข่ายจะได้อยู่สวยนะครับแล้วเราก็เอาเหล็กนี้ไปแหลมตรงปลายครับแหลมปลายแบบนี้ครับแหลมปลายแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาน็อตใส่นะครับเอาใส่อย่างไงนะครับแกะเอาเลยนะครับแกะเอาจากปลายนะครับมาประมาณสองสามนิ้วครับ ก็จะวัดก็ได้ไม่วัดก็ได้นะครับแล้วแต่เสร็จแล้วเราเอาแก้วร้อนครับหยอดลงไปทีนึงอโอ้ยนี่เยอะเกินไปครับเสร็จแล้วก็เอาขี้เลื่อยโรยเลยครับนิดนึงครับอ่าทำอย่างนี้ทั้งสองด้านครับ ให้มันติดนิดนึงก่อนครับเสร็จแล้วก็หมุนหัวน็อตเข้าไปเลยครับจึบแล้วก็หมุนเข้าไปครับมันจะได้ไม่ต้องมันจะได้พอดีครับอ่ามันจะได้ไม่เอียงนะครับพอมันได้แบบนี้แล้วเรียบร้อยป,ปุ๊บเราก็เอาขี้เลื่อยใส่ย้ำนะครับถ้าไม่มีขี้เลือ่อยผมซักฟอกนะครับผมซักฟอกนี่จะแข็งมากเลยแต่จะให้มือเปียกนะครับ เปิดกร้อนครับประมาณนี้ครับรอให้แห้งนะครับแป๊บเดียวก็แห้งแล้วครับด้านนี้ก็เหมือนกันครับหมุนเข้าไปครับที่ผมใส่ก่อนนี่คือมันจะได้จัดทรงครับอ่าอย่างนี้ครับแล้วก็ใส่ขี้เลื่อย อ่าครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวอันนี้รอแห้งนะครับทุกปีผมจะทําสำเร็จแบ่งขายให้กับ FC สมาชิกนะครับคนที่อยากได้แต่ว่าผมปีนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับแล้วก็มันตกแพงด้วยครับอันละแปดสิบาทแพงไปหน่อยเพราะว่าคัาานมันเป็นคันเหล็กเนาะแล้วก็ค่าส่งครับค่าส่ง เขาคิดแพงครับค่าส่งร้อยร้อยกว่าบาทเลยครับมันเป็นมันหนักกิโลกว่าเลยครับผมก็เลยว่าเออปีนี้ก็เลยเอามาแต่งแต่ตะข่ายครับตะข่ายนี่นะครับชุดหนึ่งมีสิบผืนนะครับเอาไปทำสิบผืนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับห้าร้อยห้าสิบาทรวมส่งเก็บเงินไปทางนะครับอ่านะครับตะข่ายนะครับเพราะว่าตะข่ายนี่ผมไม่ได้สานเองครับพี่น้องให้ลุงเขาสานให้ครับเขาจะย้อมสีมาเรียบร้อยเลยครับได้นี่ก็ ประมาณนี้ครับน่าจะเบอร์หกเบอร์เจ็ดครับแล้วก็ลุงเขาสารมานานครับนี่ครับไม่มีลื่นครับตาไม่มีไหลนะครับตามันไม่มีไหลครับเคเดี๋ยวรอนี้แห้งสักพักนะครับผมแล้วก็ใครสนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างเลยนะครับสำหรับตาขายนะครับสิบพื้นครับ ห้าอห้าิบาทรวมส่งเก็บเงินไปทางครับผมถ้าเป็นพร้อมชุดจะไม่มีเลยนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาได้ทำเนาะก็เลยก็เลยน่าจะไม่ได้ทำเป็นชุดให้นะครับเลยมาสอนทําแบบนี้ครับง่ายๆครับเระหว่างรอ,อก,กาวแห้งครับอโอเคครับผมตอนนี้ก็กาวก็น่าจะแห้งแล้วนะครับอ่าถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ใครจะเอาลูกหมูมาขัดไอ้ลูกหมูแล้วก็แปรงทองเหลืองมาขัดสนิมออกแล้วก็พ่นสีก็ได้นะครับหรือว่าไม่ทําอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เลยครับถ้าทํามันก็จะเปลืองขึ้นอีกนิดเนาะอย่างที่ผมขายปีปีที่แล้วปีก่อนๆน,นี่ผมจะทําหมดเลยนะครับขัดสนิมออกแล้วก็พ่นสีใหม่ครับมันก็เลยทําให้ต้นทุนสูงด้วยนะครับแล้วก็เอาตะข่ายใส่ครับตะข่ายเนี่ยเวลาผมไปนะครับผมจะมัดจุก ให้แบบนี้นะครับให้เอาด้านที่ผมมัดนี่นะครับใส่ก่อนครับเพราะว่าด้านเนี้ยมันมันจะไม่แตกครับมันจะไม่ไม่ยุ่งนะครับอีกด้านหนึ่งเนี้ยมันอาจจะจะยุ่งได้นะครับเวลาใส่ปุ๊บก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็ไขยี่ไม่ให้มันเข้าไม่ให้มันยุ่งครับไล่ไปเลยครับนี่นะครับ ไล่ไปเลยครับไม่ไม่ครับอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่ลไล่มาเนี่ยมันจะยุ่งบางบางทีมันเข้าไปแบบนี้ครับขึ้นไปแบบนี้รอดอี้ครับมันจะยุ่งยุ่งแบบนี้ครับเราต้องไล่ให้มันไม่คล้องที่ไหน,นครับนี่ประมาณนี้ครับให้มันตรงๆเต,ต็มเต็มผืนแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็คล้องไว้คล้องกับอีกด้านครับ นี่ครับอ่าตัวนี้คันตัวนี้มันยาวร้อยสิบห้าเซนครับมันเป็นเหล็กสั้นองศามันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นไปได้ให้ความยาวประมาณร้อยี่สิบเซนขึ้นไปครับดูครับอันซ้ายนี่คือร้อยี่สิบเซนนะครับอันขวานี่เหมือนจะร้อยสิบเซนครับนะครับเวอันขวานี่เวลาเราจะสะพายเนี่ยมันจะสะพายบีบตัวเราไปหน่อยครับสะพายยาก แล้วก็ได้วงที่แคบด้วยครับต้องใช้แบบนี้ครับอ่านี่ผมมาทําเทียบให้ดูนะครับว่าควรใช้แบบไหนเรียบร้อยครับต่อมาเราก็มาใส่เชือกราวครับเชือกราวสีดําที่ว่ายอมน้ามันเบนซินนะครับยาวร้อยเอ้ยไม่ใช่ดีครับโทษทียาวสองร้อยเจ็ดสิบถึงประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเซนครับตัดยาวนะครับตัวนี้ประมาณสองรอยเจ็ดสิบ สิเซนเสร็จแล้วก็พับครึ่งครับพับครึ่ง,งแล้วก็กะให้เลยจากหัวน็อตนะครับขึ้นมาประมาณประมาณนี้ครับประมาณยี่สิบห้าเซนครับเสร็จแล้วก็ใส่เลยครับนี่ครับล็อกแล้วก็อีกทีนึงมัดยังไงก็ได้ครับพี่น้อง แล้วก็มัดมัดล็อกอีกทีนึงครับอ่าเสร็จแล้วก็เอาเชือกนะครับเข้าไปในรูนี้นะครับอ่าครับให้เข้ามาในรูแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับพอมาเข้ามาในรูบบนี้แยกซ้ายขวาครับเสร็จแล้วก็ร้อยเลยครับอ่าด้านซ้ายด้านขวานะครับเอาตะไร่รูนอกสุดเนี่ยครับ ร้อยลงไปครับตาเว้นตาครับอันนี้ลง,น,ลงน,น,น,นะครับครับพอนี้ลงปุ๊บอีกตาหนึ่งก็ขึ้นมาครับตาหนึ่งก็ขึ้นมาครับอตาหนึ่งก็ลงไปครับทําจนสุดยาวเลยนะครับทั้งสองด้านครับผมอันนี้ผมใส่แล้วนะครับจากเมื่อกี้ที่ผมเอาสอดขึ้นมานะครับแล้วก็แยกสองฝั่ง แล้วก็ร้อยสองข้งนะครับตาเว็นตาไปเรื่อยครับอ่าตาเปีนตาไปเรื่อยจนสุดนะครับพอสุดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ครับลักษณะนะครับแล้วก็สอดลงไปนะครับสอดปลายเชือกนี้ลงไปในรูนี้นะครับอ่าสอดลงไปแล้วครับก็จะประมาณนี้ครับประมาณอ่าได้แล้วประมาณนี้แล้วก็ดึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึงก็กะเอาประมาณ30สิเซนเหมือนเดิมครับพี่น้อง สามสิบเซนเหมือนเดิมล้วก็มัดเลยครับของมัดมัด,มดยังไงก็ได้พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ก้วร้อนอีกทีอยู่แล้วครับาเรียบร้อยครับผมผมก็จะมัดเรียบร้อยนะครับนี่ครับเสร็จแล้วครับจริงไม่มีอะไรไมากอันนี้ก็หยอดก้วร้อนนะครับไม่ให้เชือกมันหลุดมันไหลนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยบางท่านนะครับบางท่านเขาจะมัดตรงใกล้ๆปรมนี้นะครับถามว่าได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันครับเวลาเรามัดใกล้ปมนะครับผมจะทําให้ดูจบนี่มัดใกล้ปมเชือกตัวเนี้ยมันจะเหลือครับแต่เวลาเราสะพายครับเชือกมันจะคล้องครับมันจะคล้องกันทําให้เวลาเราใส่ครับมันจะยากนะครับผมก็เลยดึงให้มันตึงๆแบบนี้ ครับเวลาเราสะพายเห็นไหมครับเชือกมันจะไม่ฟูมามันจะไม่ไม่คล้องครับเวลาเราออกใช้งานมันง่ายครับมันไม่ยุ่งกันนั้นเองแต่ว่าเวลาเราปักปุ๊บตัวนี้มันจะอยู่ด้านบนถ้าหากว่าเราเอาซิ่งพาดที่ตรงเชือกนี้นะครับซึ่งมันจะมีกาวร้อนอยู่มันจะแข็งก็อาจจะคล้องได้นะครับเวลาเราพาดแล้วก็ระวังด้วยครับถ้ามันคล้องตัวนี้ซิ่งมันก็จะไม่ตกพอสิ่งไม่ตกปุ๊บมันก็จะไม่ลูดแล้วนกจะหลุดนะครับ ต้องต้องระวังตัวนี้ด้วยครับโอเคครับผมก็ทำสิ่งไปประมาณนี้นะครับถ้าได้คันร้อยยี่สิบร้อยี่สิบห้าก็จะโอเคกว่านะครับจะสวยกว่าครับอ่านนี้ผมทําสําเร็จแล้วครับทํ้ผมใช้แล้วนะครับตัวนี้ประมาณนี้ครับทําสิ่งง่ายๆครับใครจะไปพ่นสีอะไรอีกก็ได้นะครับก็ สำหรับซิงครับเหมือนเดิมครับเหมือนที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับย้อมสีเรียบร้อยนะครับสีน้ำตาลหูเป็นหูเหล็กนะครับยาวรวมแปดสิบเซนนะครับยาวรวมแปดสิบเซนยาวสิบแปดตากว้างสิบสี่ตานะครับตาละเก้าเซนครับชุดหนึ่งห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเก็บเงินไปทางนะครับแล้วก็ผมจะมีเชือกลาวนีให้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมทําเชือกราวนี้แถมไปให้ด้วยนะครับอ่าถ้ามันแข็งอยู่ก็เอาไปชุบกับน้ำมันเบนซินให้มันอ่อนได้นะครับผมอ่าสําหรับเชือกราวนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปให้ด้วยเลยนะครับชุดหนึ่งห้าร้อยห้าสิบรวมส่งจิมมินไปทางนะครับสําหรับนี้ใครที่สนใจก็โทรมาสั่งได้นะครับหรือว่าไลน์มาสั่งก็ได้ครับแล้วก็หาซิงหาคันครับที่ทําจากกล่มไม่ค้าตลาดครับไว้ทํา รอเลยนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมมาคลิปอย่างยาวนานนะครับวันนี้ก็มาสอนทําซิงเลยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ